สุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมระดับนานาชาติ Asia Best Product Beauty Award สองพันสิบเจ็ด และ Red Exclusive เอ อี ซี Award สองพันสิบเจ็ด และนี่คือแผนบริษัทเริ่มต้นไม่ต้องเสียค่าสมัคร เพื่อเป็นหุ้นส่วนบริษัท เมื่อมียอดสั่งซื้อสินค้า ท่านจะได้ตำแหน่งเพื่อรายได้ของท่านดังนี้ ตำแหน่งธุรกิจ Business Plan การขึ้นตำแหน่งสะสมได้โดยไม่จำกัดเวลา สะสมครบ ห้าร้อย คะแนน เป็นตำแหน่งบรอนซ์ สะสมครบ หนึ่งพัน คะแนน เป็นตำแหน่ง Silver สะสมครบ สามพัน คะแนน เป็นตำแหน่ง Gold สะสมครบ สี่พัน คะแนน เป็นตำแหน่งแพลตินัม สะสมครบ ห้าพัน คะแนน เป็นตำแหน่ง Diamond หรือขึ้นได้ด้วยโปรโมชั่นต่างๆ ที่ทางบริษัทกำหนด หลังจากขึ้นตำแหน่งแล้ว ท่านจะได้รับรายได้ของบริษัทดังนี้ ข้อที่หนึ่ง รายได้จากการขายปลีก สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สอง รายได้จากค่าแนะนำ ห้า ชั้นลึก สามสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยถ้าท่านเป็นตำแหน่งบรอนซ์จะได้ค่าแนะนำชั้นลูก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านเป็นตำแหน่ง Silver จะได้ชั้นลูก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และชั้นหลาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านเป็นตำแหน่ง Gold จะได้ชั้นลูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลน สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านเป็นตำแหน่งแพลตินัมจะได้ชั้นลูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลน สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นร่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านเป็น Diamond จะได้ชั้นลูก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลน สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นร่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นรวย สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สาม รายได้จากการบริหารทีม หรือ Weak Strong ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ รายได้สามข้อนี้ไม่ต้องรักษายอด การคำนวณจากคะแนน Balance จากทีมอ่อนของท่านในแต่ละรอบ ห้า วัน โดยกำหนดรายได้ดังต่อไปนี้ Bronze ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Silver ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Gold สามสิบเปอร์เซ็นต์ Platinum สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Diamond สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายสูงสุด ห้าแสน พี วี ต่อหนึ่งรอบเป็นเงิน สองแสน บาท หก รอบท่านจะได้รับรายได้จากค่าบริหารทีมสูงสุด หนึ่งล้านสองแสน บาทต่อหนึ่งเดือน โดยไม่ต้องรักษายอด และคะแนนฝั่งแข็งที่เหลือจะเก็บไว้คำนวณในรอบถัดไปโดยไม่ตัดทิ้ง ข้อที่สี่ รายได้ค่าบริหารองค์กรหรือ Matching Bonus รับ ยี่สิบห้า ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยคำนวณจากรายได้ค่าบริหารทีมที่สายของท่านได้รับดังนี้ Silver รับชั้นลูก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Gold รับชั้นลูก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลน สิบเปอร์เซ็นต์ Platinum รับชั้นลูก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลน สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นร่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ Diamond รับชั้นลูก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลน สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นร่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นรวย ห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ในข้อนี้ท่านต้องรักษายอด ห้าร้อย คะแนนทุกตำแหน่ง นอกจากนี้บริษัทยังมีการจ่ายผลตอบแทนในรูปแบบของสวัสดิการและโปรโมชั่นอีกมากมาย นอกเหนือจากแผนการตลาดหลัก